ไทยนิยมวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับนักร้องวัยรุ่นสาวเสียงเพราะที่จะมาชวนให้หัวใจหนึบหนึบนวงนวงไปกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอเบลวริศลา และมาชื่นชมความสามารถที่ไม่ธรรมดาของเยาวชนไทยกับการโชว์ฝีเท้าด้วยกีฬาสตรีทฟุตบอลกับท่วงท่าทั้งเตะทั้งเดาะการันตีด้วยแชมป์สถิติเดาะลูกบอลยาวนานนับชั่วโมงจากทีม KOZ Street Futsal และในวันนี้เชิญซึมซับความสุนทรีจากเสียงขับร้องของนักร้องรุ่นใหญ่ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ถ่ายทอดผ่านบทเพลงดังในอดีตที่ถูกนำมาเรียบเรียงใหม่ในสไตล์ของเขาคุณปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน และอย่าเพียงถาม ว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงปานนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดลง และอย่าเปลี่ยนทาง ว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดโลก รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดโลก ลมหายใจ
เพลงดังข้ามเวลาวันนี้ขอต้อนรับพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วครับสวัสดีครับพี่ปั่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 จิ๊บ
พี่ปั่นไพเราะมากๆเลยผมเนี่ยมีความรู้สึกเลยได้ฟังจงรักในเสียงที่พี่ปั่นร้องมันเป็นการตีความอีกแบบหนึ่งครับคุณจิ๊บครับ
คือผมจะบอกว่าใครก็ตามที่ชินจงรักมาตั้งแต่ต้นฉบับตั้งแต่สมัยครูสุเทพเนี่ยนะฮะจะชินกับจังหวะแทงโก้
ครับ
แต่นี่คือจงรักในจังหวะโบเลโร
ครับ
จังหวะที่ฟังแล้วโอ้โหมันแบบคือเป็นพี่ปั่นลอยมาเลยมันเป็นพี่ปั่นในเวอร์ชันที่เอาจงรักเข้ามาผสมผสานกับดนตรีของอาจารย์มดแล้วก็ออกมาเป็นสากลมากๆนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยต่อให้คนฟังเนี่ยไม่เข้าใจภาษาไทยเนี่ย
อาจารย์หมด
ครับ
ก็สามารถที่จะฟังแล้วมีความรู้สึกอิ่มเอมปิติตามไปด้วยอย่างเต็มที่แน่ๆ
จริงๆอ่ะผมต้องขอขอบคุณอาจารย์มดมากนะครับที่
ครับ
arrange เพลงนี้ให้เป็นจังหวะแบบนี้แล้วก็จริงๆแล้วผมคุ้นเคยและก็ชอบจังหวะพวกลาตินพวกโบเลโรชาชาชา อะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไอ้เพลงที่ร้องไปก็ร้องแบบสไตล์เราอ่ะ ให้ร้องให้เข้ากับดนตรีร้องกับการเรียบเรียงของเขา
ครับ
ต้องขอบคุณเขามากมากครับ
แต่ผมทราบว่าพี่ปั่นเป็นคนเลือกเพลงนี้มาร้องในเพลงดังข้ามเวลาอยากเลือกเพลงจงรัก
จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยผมจำได้เลยตอนตั้งแต่ผมฟังตั้งแต่เด็กแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเพลงนี้เนี่ยคนเอาไปร้อง งานแต่งงานบ้างงานเกษียณคนบ้างเขาจะเลื่อนตำแหน่งเนี่ยพวกผู้ใหญ่เขาก็จะร้องเพลงเนี้ย
ครับ
เขาจะร้องให้กับ คนที่เขารักด้วยแล้วก็
ครับ
ไม่ว่าจะพนักงานหรือคนที่เขารักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็เลยจำเพลงนี้แล้วผมก็คิดว่าวันหนึ่งผมต้องร้องเพลงนี้ให้ได้โดยการจำเนื้อก่อนผมจริงๆแล้วผมไม่คุ้นเคยกับเพลงไทยสากลประเภทนี้หรอกครับ จน เราคุ้นเคยแล้วเราก็เลยก็ทำความเข้าใจกับมันและร้องให้ได้
ครับ
แต่ก็ โดยอาจารย์มดนั่นแหละครับได้เรียบเรียงเพลงนี้เป็นจังหวะโบเลโรแล้วก็ผมให้ร้องให้เข้าแต่ก็ ใส่ความเป็นตัวตนของตัวเองเข้าไปบ้าง จากการที่เราจะ ใช้เสียงตรงนู้นตรงนี้ลากจังหวะมั่งตัดจังหวะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าถ้าเป็นราชาของจังหวะละตินอย่างอันโตนิโอคาร์ลอสโจบิมมาร้องเพลงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่าพี่ปั่นหรอก
นี
เขาไม่ได้ภาษาไทย
่ <laughs> แต่ต้องถามอาจารย์มดว่าอาจารย์มดเรียบเรียงดนตรีวันนี้พี่ปั่นร้องแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อพอผมทราบว่าเป็นพี่ปั่นซึ่งพี่ปั่นเนี่ยเป็นไอดอลของผมตลอดกาลตั้งแต่เด็กเลยครับ
อาจารย์
ครับ
ผมแอบร้องดัดเสียงแกมาตั้งแต่เด็กเลยครับแล้วก็ยังทำไม่ได้
อ๋อจริงเหรอเนี่ยคุณลองหน่อยคุณลองหน่อยคุณร้องดัดเสียงแกว่ายังไง
พอดีผมเกรงใจคุณผู้ชมนะ
ครับ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ ประมาณนี้แต่มันไม่เหมือนครับ
อันนี้คือความเป็นพี่ปั่นแต่วันนี้ออกมาในจงรักในรูปแบบที่มีความเป็นพี่ปั่นและการเรียบเรียงดนตรีอย่างนี้
ใช่ครับ
น่าพอใจมากอาจารย์มด
ก็พอทราบว่าเป็นพี่ปั่นที่ผมคุ้นเสียงเขาแล้วผมนึกออกเลยว่าเฮ้ยผมต้องดีไซน์ให้มีความเป็น Spanish ด้วย
ครับ
เพราะว่าพี่ปั่นเนี่ยจริงๆพี่ปั่นเคยเรียนจบที่สเปนมานะครับแล้วก็มีความชื่นชอบดนตรีลาตินผมก็เลยมีดนตรีที่เป็นกีตาร์
อ๋อ
Spanish กีตาร์ด้วยนะครับ
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็เสียงพี่ปั่นเนี่ยมันมีความแบบโรแมนติกแบบผมนึกถึงจังหวะเต้นรำช้าๆให้เราเต้นรำช้าๆโรแมนติกที่สุดแบบโปรดจะถามแบบแล้วพี่ปั่นก็จะมีเทคนิคการร้องที่ไม่จำเป็นต้องตรงจังหวะนะแต่ว่ามันเข้ากับดนตรีได้ครับซึ่งตรงนี้แหละผมว่าผมต้องขอบคุณพี่ปั่นมากกว่าครับเรื่องนี้
แต่อาจารย์มดรู้ไหมว่าผมทำให้ผมเหงื่อแตกเหมือนกันเพราะตอนคุณเปลี่ยนคีย์ <laughs> ตอนแรกคุยกันเอ๊ะพอเราจะได้หรือเปล่าเนี่ยบังเอิญได้ครับบังเอิญได้
ออกมา perfect เลยครับออกมา
สโลซบ
perfect เลยครับ
แต่สำหรับผมแค่คนฟังนะผมฟังแล้วมีความรู้สึกอยากกอดนะขอกอดพี่ปั่นทีได้ไหม
ครับ โอ้ย
จริงๆมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
ผมกอดผมกอด
เนี่ย คุณ พอกอดด้วยจะเป็น3คนกอดกันนะครับผมนี่คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจคือนำเอาบทเพลงที่โด่งดังในอดีตมาขับร้องใหม่มาเรียบเรียงใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้พี่ปั่นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีครับดีครับผมได้มีโอกาสถ่ายทอดเพลงบางเพลงซึ่งรักนะครับแล้วก็ได้ทำอีกแบบหนึ่งซึ่งตัวเองชอบด้วยแบบที่ตัวเองชอบด้วยนะครับ ก็ดีใจและภูมิใจครับและต้องขอขอบคุณทางรายการไทยนิยมด้วยที่ให้โอกาสผมก็ได้มีโอกาสได้ทำอะไรที่ตัวเองรักจริงๆในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมเราจะคอยติดตามผลงานพี่ปั่น
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณด้วยอาจารย์มด
ตลอดไปเลยครับขอบคุณมากๆครับพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วครับขอบคุณมากๆครับครับผม
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
เราพักโฆษณากันตรงนี้สักครู่เดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าของรายการนี้ไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงฉันไม่ต้องมาหา ฉันสบายดี
โคโนชัว Mitsubishi Xpander Cross สถานีบริการน้ำมัน PT